ศูนย์เรียนรู้อวรรณรัตน์ ในช่องของอาจารย์วรรณรัตน์ สวัสดีครับนี่คือการทดลอง gasifier คือการจุดเตาด้วยไม้ฟืน ไฟที่บึ๊บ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 นี่คือแก๊สทำงาน อย่าลืมนะครับเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวอจะพัฒนาทำให้มีปล่อง วนควัน เหมือนกับเตาเผาถ่าน ซึ่ง ไม่มีควัน ไฟที่ลุกปุ๊บปุ๊บบึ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 ๊บนั่นเป็นแก๊สที่เกิดจากควัน ซึ่งระยะแรกมันจะมีควัน แต่ถ้าอทำระบบใหม่แล้วจะไม่ให้มีควันเลยและจะทำให้ชมอีกครั้งหนึ่งติดตามอได้นะครับ รูสำหรับอากาศเข้ามีนิดเดียวเองเนี่ยรูเท่านี้เอง รูก้นเตา เตานี้ใช้กระถางดอกไม้ ปั้นแล้วก็เอาดินมาเสริมตรงหัวเตานิดนึง ก็สามารถทำเป็น เตาได้ เราใส่ไม้ฟืนเข้าไปข้างบน นี่คือเป็นการทดลองให้ดู พอใส่ไม้เพิ่มเข้าไป แก๊สมันก็ลุกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไม้โดขึ้นมาเลยเพราะว่าไม่ได้สับมันให้เป็นท่อนเล็กไงก็เลยให้ดูว่าเนี่ยไม้จริงๆเป็น ไม้มันเปียกน้ำด้วยเมื่อคืนฝนมันตก ไม่งั้นจะลุกดีกว่านี้อีก มันก็เลยเหมือน จะลุกเป็นไม้กลายเป็นไม้ เปียกไปเลย ฝนตกเมื่อคืน แต่แก๊สก็จะขึ้นมาปุ๊บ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 ขึ้นมาอย่างนี้ คายแก๊สแล้วขึ้นมาตลอดเวลา ต่อไปเราจะไม่เป็นเผาถ่านก็ได้เอาไม้แห้งๆเฉยๆที่ยังไม่ได้เผาเนี่ย เราก็จะได้แก๊สมากกว่าที่จะเอาถ่านมาหุงข้าวมาทำกับข้าว แล้วก็ควันก็จะไม่มีด้วยแล้วอจะประดิษฐ์ให้ดู ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามอนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อด้วยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ